สำนักงานวิทยทรัพยากร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอเสนอ คลิปวิดีโอแนะนำวิธีการเดินทางมายังสำนักงานวิทยทรัพยากร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยรถโดยสารประจำทาง ขสมก รถยนต์ส่วนตัว รถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้ามหานคร เอ็ม อาร์ ที และรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ วิธีการเดินทางโดยรถประจำทาง ขสมก ถนนพญาไท สายรถประจำทางที่ผ่านจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้แก่สาย สองเจ็ด สองเก้า สามหก สามหก ก หกห้า และ ห้าศูนย์หนึ่ง เข้าประตูมหาวิทยาลัยฝั่งคณะครุศาสตร์ เพื่อเดินทางเข้ามายังสำนักงานวิทยทรัพยากร รถประจำทาง ขสมก เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา หากท่านต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้บริการ สอบถามเส้นทางรถเมล์ ติดต่อได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามสี่แปด หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็ม ที เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช